เรียกผู้เฒ่าเนาะ
อืม
จะขายเฮ็ดหยัง
เขาเรียกว่าอะไรนะ คาบ่
อ่า
คาใช้ดักปลา
เป็น
อันนี้ปกติทำขายหรือว่าทำใส่เอง
ทำขาย
โอ้มีคนซื้อด้วย ใส่เองก็ก็ก็ได้ด้วย อืมแสดงว่าตาแข็งแรงอยู่
ไปตามเขา
ก็คือมีทำมีขนาดนี้ขนาดเดียว ขนาดนี้ร้อยห้าสิบบ่
ร้อยห้า
อืมราคาก็พอฟังนะครับพอฟัง
พอฟัง
ฝีมือนะครับ งานยากอยู่นะครับ ใช้ฝีมือใช้ความสามารถแล้วก็ใช้เวลาอยู่นะ
คนซื้อก็เขาเขาก็ซื้อ
เงิน อืม เงินร้อย
ทำงานที่ไหนครับ
อยู่อบตครับ
อบตเนาะ
ครับร้อยห้าสิบนี่ไม่แพงนะครับ
โอ้
ถ้าใครยังใช้ซื้อได้อุดหนุนได้นะครับ
ครับ
อืมงานฝีมือครับ แป๊บแป๊บนะไม่ได้แป๊บแป๊บนะครับ
ได้
อืม ทั้งกว่าจะหาเอ่อไม้ตอกเนาะ
ทีนั้นเขาก็ไปถ่ายเอาพวกอบต
ครับครับ
เขาลง
ครับ
เอา ใบทะเบียน ไปลงกรมลงลายห้ามบ่มีหยังให้
ครับครับ
เขาเฮ็ดมาแล้ว
ถือถือว่าผมโฆษณาช่วยเด้อตาเด้อ
เออ
วัสดุเอ่อใช้หาปลา
เขาว่าเขาได้ช่วยเหลือไปสักเบิ่มิด
ทำมาหากินได้
บ่มีหยัง
ขายได้ ใช้งานได้จริงได้ โอเคครับคุณตา อาชีพดั้งเดิมโบราณพื้นบ้านเราครับ